สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อ้อพากินนะคะ จะพามากิน หอยค่ะทุกคนหอย <laughs> ล่วงมาแล้วนะคะ1 เม็ด หอยนะคะ หอยแครงนะคะ หอยแครงลวกกับหอยแมลงภู่นะคะ มากินกันเลยค่ะทุกคน โลโลโลกีโจโล เอียงกันนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะทุกคน เริ่มที่หอยแครงกันเลยนะคะ ตัวไม่ใหญ่มากนะคะกำลังพอดี อร่อยค่ะทุกคน สดมาก อร่อยมากค่ะ หยุดไม่ได้นะคะทุกคน หยุดไม่ได้จริงๆค่ะ จะเสียเวลาตอนแกะหน่อยนะคะ อร่อยมาก มาเอา <laughs> นะ เรามากินหอยแมลงภู่บ้างนะ ตัวก็ใหญ่อยู่นะคะ มะเขือค่ะ ฉลอง 1,000 ซับนะคะ ได้ 1,000 ซับ วันเกิดพี่อ้อพอดีนะคะ แต่ว่าตอนวันเกิดไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ครบรอบ 40 ปีพอดีค่ะ 14 กรกฎาคม แต่ว่าตอนวันเกิดไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่า อยู่เงียบๆนิ่งๆนะคะ ขอบคุณก่อนนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ทุกๆคน FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ย้อยค่ะย้อย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่อ้อ ไปเยี่ยมเยียนทุกบ้านนะคะ เพราะว่า เราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง เป็น FC ช่วยให้กำลังใจกันนะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่โทรศัพท์พี่อ้อ เกเรนะคะ เกเรบ่อยมากนะคะ ไลฟ์สดพี่อ้อก็ไม่ได้ไลฟ์เลยนะคะ เพราะว่า ทั้งที่ มันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้ แต่มือถือพี่อ้อก็คือ แบตมันเสื่อมค่ะทุกคน แบตเสื่อมนะคะ แล้ว ก็มันคงไม่ได้เป็นแต่พี่อ้อหรอก ก็คงจะเป็นกันกับทุกคนเนาะ สภาพการเงินไม่คล่องตัวนะคะ แต่ก็จะพยายามนะคะ จะพยายามขึ้นไลฟ์สดให้ได้เลย อร่อยมากเลยค่ะทุกคน หยุดไม่ได้ ปากก็พูด มือก็กินนะคะ อร่อยจริงๆ อร่อยมาก ภาวนาให้โควิด หมดไปจากประเทศ ไปจากโลกเร็วๆนะคะ เพื่อที่ ทุกคนจะได้ ลืมตาอ้าปากทำมาหากินกันนะคะ ตัวนี้แกะไม่ได้นะคะ พี่ออคิดว่าข้างในต้องมีอะไรแน่เลยอ๋อ ได้อยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนและก็ทุกๆประเทศ และก็ทุกคนในประเทศไทยด้วยนะคะ ผ่านโควิดไปด้วยกันนะคะทุกคน พี่ออก็ไม่ออกไปไหนนะคะ อยากกินอะไรก็ สั่ง Delivery เอานะคะ ปลอดภัยค่ะ ไม่ต้องออกไปเจอคนนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำงานนะคะ เรื่องเที่ยวนี่คือตัดออกไปเลยนะคะ ไม่จำเป็นค่ะ อยู่บ้านดีกว่า อร่อยค่ะทุกคน หยุดไม่ได้ <laughs> อร่อยจริงๆนะคะเนี่ย หอยแครงสดมากค่ะ หอยแมลงภู่ก็สด ผู้นี่พุ่งเลยนะคะ อร่อย อร่อยเวอร์ค่ะ อร่อยฝุดๆ อร่อย ถ้าให้กินหมดนี่คลิปคงยาวมากนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อขอตัวทานต่อนะคะ คลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ก็รอสัก 4-5 วันนะคะ พี่อ้อจะกลับไปหา จะไปเยี่ยมที่บ้านนะคะ เยี่ยมให้ถึงที่เลยนะคะ คลิปนี้ พี่อ้อขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อ้อด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ 1,000 ซับวันนี้ ดีใจมากเลยค่ะ บ๊ายบาย งอนยฮา